The number you have dialed has been changed.
โอ้ นะครับบรรยากาศเกาหลีจริงๆนะครับเพราะว่ามันเครื่องเคียงมันมาแบบเกาหลีแบบเต็มโต๊ะมากอะ
ชิมกิมจิก่อนแล้วกัน
เป็นไงบ้างครับ <laughs> อันนี้ชื่อร้านก็ตามนี้นะครับกายาลองมาตามเพจพี่แบงกี้นะครับ ครับอย่างแรกที่เราสั่งก็หมูสามชั้น มีผักเครื่องเคียงมาด้วย แล้วก็เมนูก็มีอย่างนี้ แบบนี้นะครับถ้าใครแบบเกาหลีแบบถึงๆอ่ะ
อันนี้คือผักอะไรอ่ะ
เยอะอยู่เนี่ยดูดิ ที่เกาหลียังไม่มีเลยบางอย่างอ่ะเนี่ย เกาหลีไม่มีอ่ะ
อาจจะมีแต่ว่าร้านที่เราเข้าไม่มี
ไอเนี้ยไม่มีแน่ๆไม่รู้อะไรเนี่ยไข่แดงปะไหนลองชิมดิ ไข่แดงซอสอ่ะหรือไง
ไม่เอาอ่ะ
ไม่กล้าเสี่ยงไม่กล้าลองเดี๋ยวตีลองเองก็ได้ นะครับแล้วก็ซุปจริงๆอยากกินซุปซีฟู้ดอะแต่มันไม่มีอะ ก็เลยสั่งเป็นซุปกิมจิมา เนี่ย บูเดบูชิเกอะไรเนี่ยก็ ซุปบุนทู มีซุปเกาหลีอะ น่าจะกินเป็นซุปหอยอะ แต่มันไม่มีนะครับ ใครจะมาก็ เนี่ยครับตาม ที่อยู่นี่เลย แต่มันมองไม่เห็นข้างนอกอะได้วิวเนี้ย อ๋อเจอชื่อภาษาไทยละกายาลัง เตาย่างมีคนย่างให้ด้วยนะชี้บอกให้ มีคนย่างให้อยู่ตรงข้ามเทอร์มินอล หากันในเทอร์มินอล21เห็นว่าเห็นแน่นอน อ่ะเดี๋ยวลองให้ดู ไอเนี่ย อันนี้คืออะไรครับถั่วแดง อ๋อ มันบดหน้ามายองเนส
อ่า
อืม โออิชิ
มันปรับระดับวิดีโอได้ว่า ย่างค่ะ มีคนบริการย่างให้ด้วยนะคะสบายมากเลย
อันนี้นะ นี่มันที่เกาหลีเนี่ย อืมกิมจิโอเคอยู่นะ
<laughs> อ๋อเขาจะไม่ให้เราย่างให้เขาจะย่างให้เราใช่ไหม
เขาจะย่างให้เรา เขากลัวเราย่างไม่อร่อยไงที่รักย่างไหมไง
<laughs>
ชอบตรงเครื่องเคียงเครื่องเคียงเยอะมาก
เครื่องเคียงเยอะมาก
ข้าวถ้วยเท่าไหร่ครับ ข้าวเปล่า ถ้วยหนึ่ง อ๋อมีซุปกินอีกโอเค เครื่องเคียงนี่เติมได้ไม่อั้นเลย เครื่องเคียงบุฟเฟ่ต์ อย่าลืมมาลอง
ดูหน้าดูหน้า
ย่างแล้วมันหอม
หิวแล้วแหละดูแล้ว
โอเคพักกินก่อน
งั้นเดี๋ยวเรา รอหมูสุกก่อนแล้วเดี๋ยวมาถ่าย ทำอีกทีนะคะทุกคน สุดยอด นี่ก็เริ่มเหลืองแล้วนะ ซุปกิมจินะ
ไม่ได้เอาโน้ตออกมา
เตียวช้อนตักๆขึ้นมาดูดิ
ลืมเอาโน้ตมา เอาตักให้ดูอ่ะ อืม นะ อันนี้สุกแล้วใช่ไหมครับ
สุกแล้วเหรอ
สุกแล้วกินได้นะ
หิวเกินไปป่ะเนี่ยเราอ่ะ
ไอ้ตรงกลางกันร้อนแล้วข้างๆเอาไว้พักหมู
เอ้าเหรอ
อืม ไม่ได้พักหมูตรงกลาง
คุณชายกินก่อนเลยฮะลุยแล้วฮะ
ที่ร้านมีเกลือพริกไทยไหมครับ ทำไป อืม
โอเคงั้นก็เดี๋ยวตากล้องไปกินบ้างนะคะทุกคน